สวัสดีครับ พบกับผมครับมิสเตอร์แจ็คครับก็ วันนี้ครับก็จะมาสอน เล่นเจ้าตัว กล้องติดรถยนต์ครับยี่ห้อ aston ครับ ก็ ตัวนี้ครับผมก็ซื้อมาจาก Shopee ครับ ในราคา หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท ครับผม นี้ผมก็ เอ่อมันมีทั้งกล้องตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังครับผมก็ทำการติดติดไปแล้วนะครับ ผมทำการติดตัวนี้ไปแล้ว มันก็จะแถมสายมานะครับ แถมสายกับตัวกล้องครับ สายก็จะเป็นสายตัว power ครับ ที่ว่ามันมาเสียบกับที่จุดบุหรี่ แต่ผมเดินนะครับ เดิน เดินมาใช้สวิตช์ต่อมา เอ่อ ใช้สวิตช์เปิดปิดเอาครับ แล้วก็อีก อีกจุดหนึ่งครับ ก็เป็นตัวกล้องหลังครับ ตัวนี้ กล้องหลังผมก็ลากสาย ก็ให้มันเดินตามแนวตะเข็บไปเนี่ยครับ นี่ อยู่ข้างหลังท้ายรถครับ อ่า นี่เป็นตัวนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิด อ่า นี่ผมถ่ายย้อนแสงมันก็เลยแบบว่าดูมืดๆนะครับ แต่เดี๋ยวผมถอดกล้องมากัน เดี๋ยวผมถอดกล้องมากันครับ ผมก็ถอดกล้องนะครับ นี่ อันนี้มันเป็น จะเหมือนเป็น ปุ่มสลักตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นกาวสองหน้าครับ ติดกระจก กล้องตัวนี้ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะบอกนะ เอ่อ เวลามันเกิดแบบว่าการสั่นสะเทือน อ๋อ มันล็อกอยู่ ถ้ามันเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ มันจะขึ้นสีเหลืองๆ มันบอกว่า ตัวนี้เป็นตัว มัน มันจะล็อกไฟล์ มันจะล็อกไฟล์นะครับ กัน กันแบบว่าเรา เราต้องไปเข้าดู ตัวที่มันล็อกไฟล์ไว้อะ มันกันแบบว่าเรา เราลบข้อมูล เผื่อแบบว่ามีเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ย มีการชนแล้วมันสั่นเงี้ย มันก็จะล็อกไฟล์ไว้ให้ มันจะล็อกไฟล์ไว้ให้อัตโนมัตินะครับ อ่า แล้วทีนี้ เนี่ย ตัวล็อกมันก็หายไป ถ้ามันเข้าสู่โหมดปกติ แล้วผมอ่าผมจะไปดูวิดีโอย้อนหลังครับ ก็ กดจุดก่อน เวลาก็จะหยุดเดิน แล้วก็กดตัว M นะครับสำหรับตัว M พอจะเห็นไหม กดค้างครับ อ่า มันก็จะเป็น จากกล้องหน้าครับ กดหนึ่งครั้ง ลูกศรเลื่อนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ภาพจากกล้องหน้า แต่ถ้าไฟล์ที่ว่ามันถูกล็อกไฟล์ครับ ที่มันล็อกไฟล์ มันจะไม่ มันจะไม่อยู่ในนี้ครับ คือเราต้องดึงดึงข้อมูลมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนดึงข้อมูลจากไอ้ที่ตัวที่มันล็อกไฟล์ครับ ก็ดึงผ่าน Wi-Fi มาเข้าโทรศัพท์เราได้เลยครับ รุ่นนี้มันมี Wi-Fi ในตัวนะครับ ก็ เราโหลดแอปของเอ่อ ที เอ็ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกแอปชื่อแอปอีกทีนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ไล่ตัวนี้ไปก่อน ถ้ากดตัว M อีกทีนึง มันก็จะเป็นของกล้องหลัง แล้วก็เลื่อนไปดูไฟล์ภาพกล้องหลัง กดอีกทีนึงก็จะเป็น รูปภาพ อันนี้เป็นรูปภาพกล้องหน้าครับ อันนี้มันไม่มี อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพกล้องหลัง กดอีกทีนึงก็จะมาโหมดเดิมครับ อ่า แล้วก็จะ พอเข้ามาโหมดปุ๊บ มันก็จะ บันทึกอัตโนมัติเลย เวลาก็จะวิ่ง จุดแดงๆครับ สีแดงอ่ะ ก็คือ มันเริ่มบันทึกแล้ว อ่า ทีนี้ อ่า เราเข้าโหมดเมนูนะครับ เราจะไปที่ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวก อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆครับ พวก เอ่อ เซฟกี่นาที วน วนกี่นาทีอย่างเงี้ย เปิดเสียงไหมอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ตั้งเวลา ผมก็จะ อันนี้ผมจะไม่อธิบายมาก อันนี้กับไอ้ format card ไหมอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมจะมาไอ้ตัว Wi-Fi เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็โอเค มันจะถามว่าเปิดไหม แล้วก็เปิด เนี่ยครับ กดตัว M ครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูล Wi-Fi มันก็จะขึ้น เห็นไหมครับ อันนี้ผมตั้ง password ใหม่ มันก็จะมี password บอกนะครับ แล้วก็มีตัว Wi-Fi อ่ะ ที่เราจะ พอเราเปิด Wi-Fi ปุ๊บเราก็ค้นหาชื่อเนี่ย วี เค Car เนี่ยครับ แล้วก็ password ตามเนี้ยที่ให้เรากรอกครับ ส่วนแอปที่ใช้นะครับ ก็อันนี้ iOS จะใช้ Tima Cam นะครับ ส่วน Android ครับ จะเป็น ที เอ็ม ซี อ่ะ ที เอ็ม Cam นะครับ อ่า อันนี้ผมก็เปิด เดี๋ยวกลับไป หน้ากล้องก่อน โอเค นี่ผมเปิด Wi-Fi กล้องตัวกล้องเรียบร้อย วางก่อน ครับ อันนี้ก็เราก็จะไปเข้า Play Store ครับ Play Store แล้วก็ไป search คำว่าเนี่ยนะครับ ที เอ็ม Cam นะครับ ผมของผมเป็นระบบ อ่า Android ครับ อันนี้ผมก็เนี่ย ที เอ็ม Cam for Master ผมทำการโหลดมาแล้ว ผมก็จะเปิด อ่า พอผมเปิดใช่ไหมครับ ผมก็ connect ไอตัวนี้มันจะเหมือนแบบโฆษณาครับ เราก็กดปิดไปก่อน อ่า มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ มันก็จะถามว่า Wi-Fi เชื่อมต่อไหม อ๋อ ตอนนี้ผมปิด Wi-Fi ไว้อยู่ ผมต้องเปิด Wi-Fi ก่อน ปึ๊บ กด Connect Device ครับ แล้วก็ Connect อีกทีหนึ่ง มันก็จะทำการค้นหา อ่า พอทำการค้นหาเสร็จนะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ เราก็จะสามารถดูกล้องเรียลไทม์ได้เลย เราก็กด play ดูกล้องเรียลไทม์ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม ผมจะ ขยับกล้องตัวที่หน้ารถนะครับ แต่อันนี้เป็นภาพหน้าจอจากจากโทรศัพท์เรานะครับ โทรศัพท์เรา โอเค ทีนี้ อ่า แล้วอันนี้เราสามารถดูกล้องกล้องหน้ากล้องหลังก็ดูได้นะครับ นี่กดดูกล้องหลังนะครับ นี่ นี่ก็เป็นกล้องด้านหลังครับ อันนี้มันขึ้นสัญลักษณ์ record ครับ ก็คือมันมันบันทึกอยู่ อ่า ผมสลับไปกล้องหน้า อ่า มันบันทึกอยู่นะครับ มันขึ้น record ตรงหัวมุมขวานะครับ เราก็กด stop record ก่อน อันนี้คือผมจะ สอนโหลดโหลดไอตัว อ่า ไฟล์ที่มันที่มันอยู่ในกล้องนะครับ คือโหลดผ่าน Wi-Fi ของกล้องครับ แล้วก็เข้าโทรศัพท์เราครับ แล้วก็ไป ดี วี อาร์ อัลบั้มครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาครับ จะมีตัวที่ว่าผมบอกว่าไฟล์ที่มันแบบว่ามันล็อกเซฟอัตโนมัติครับ อ่า มันจะถูกล็อกไฟล์ไว้ แล้วก็ไปเข้าตัว Event ครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ปกติคือ normal ข้างบนนี้ ส่วนไฟล์ที่มันถูกล็อกไว้ครับ แบบ เข้าตรง ตัว Event ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่มันถูกล็อก เราก็เลื่อนไป ก็คือเรา ต้องการโหลดไฟล์ตัวไหน เราก็เลือกเอาครับ เดี๋ยวผมลองโหลดตัว ผมโหลดตัวนี้ดูก่อน ตัวนี้ก็ได้ อันนี้คือผม ผมมาดูย้อนหลังครับ อันนี้ดูย้อนหลัง สามารถที่จะตัดคลิปตัดอะไรได้นะครับ แล้วก็ ผมกดหยุดก่อน กดจุดๆเดี๋ยวนะครับ เอ่อพอเราเปิดไฟล์ตัวนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลด ไฟล์มาจากกล้องนะครับ ด้วยการผ่าน Wi-Fi นะครับ เราก็ไปคือเข้ามาที่ไฟล์ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กดจุดๆๆตรงมุมขวาบนครับ กดดาวน์โหลด มันก็จะทำการดาวน์โหลด เดี๋ยวเรามาโหลดครบ ดาวน์โหลดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราก็จะได้ไฟล์ มาอยู่ในเครื่องโทรศัพท์แล้วแล้ว ไฟล์ภาพต่างๆครับ เราสามารถที่จะเปิดดูได้นะครับ เปิดดูได้เลย อ่า นี่เราดาวน์โหลดเสร็จ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ อันนี้ที่เราดาวน์โหลดไปก็จะขึ้นสัญลักษณ์นี้ครับ ก็คือเราดาวน์โหลดไปแล้ว สมมุติว่าเราอยากจะไป เอาไฟล์ภาพพวกนี้ไปแชร์ในวิดีโอ Facebook หรืออะไรต่างๆ แล้วก็ คือดาวน์โหลดไปก่อนใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไฟล์ก็จะอยู่ในอัลบั้มของเรา เราก็สามารถที่จะ เอาไฟล์ตัวนั้นไปใช้ได้ เนี่ย ที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ตัว แปดสิบแปด เมก ก็ เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมไปดูที่ เดี๋ยวผมลองแบบว่า เฮ้ย ผมจะ ผมจะส่งไฟล์ให้ใครสักคนหนึ่ง อ่า ผมจะส่งไฟล์ให้ใครสักคนหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็กดนี้ปุ๊บ แล้วผมก็กดที่รูปภาพนี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้เนี่ย เราก็กดเลือกใช่ไหม ไฟล์มันจะคือมันจะเซฟเข้าเครื่องโทรศัพท์เรานะครับ มันก็กดส่งเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ เป็นการดาวน์โหลดไฟล์จากกล้อง ยี่ห้อ aston ครับ กล้องหน้ารถครับ ก็เป็น หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้า ไม่ถูกใจอะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ